Just for a minute. Just for
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราชาวชลาเลิฟ จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่บ้านตันหยงโปจังหวัดสตูล เพื่อไปเรียนรู้วิถีชีวิต และกิจกรรมที่ทุกๆ คนสามารถทำได้ที่ตันหยงโป ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มชมกันได้เลยค่ะ
ผมอาเลนราสุโซะนะครับ ก็เป็นประธานศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลตันหยงโปนะครับ ซึ่งวันนี้เรากำลังอยู่ที่ตันหยงโปคำว่าตันหยงโปเป็นภาษามาลายู มาจากคำว่าตันหยงเป้า ตันหยงแปลว่าแหลม เป้าก็คือมะม่วง เมื่อก่อนแถบนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นมะม่วง วันเวลาผ่านไปเนี่ยตรงนี้ก็เลยได้เพี้ยนจากตันหยงเป้า แล้วก็เพี้ยนมาเป็นตันหยงโปครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือลานกั้งค่ะ
ครับจะเชิญด้านในเลยครับ
Just for a minute.
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ลานกั้งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติความเป็นมาว่าทำไมถึงเป็นลานกั้งกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่เวลามาในตันหยงโป ทุกคนก็จะมาแล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่ตันหยงโปเนี่ยทุกคนจะรู้จักในอีกบริบทหนึ่งก็เป็นเหมือนหมู่บ้านซีฟู้ดถ้ามาถึงสตูลอยากกินซีฟู้ดนะครับสดๆ ราคาไม่แพงนะครับเป็นแบบวิถีท้องถิ่นนะครับก็จะต้องมาทานที่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นสัญลักษณ์กั้งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่นี่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่สามารถเอ่อจะจับกั้งนะครับในพื้นที่ของตันหยงโปได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อสัญลักษณ์ของหมู่บ้านซีฟู้ดหนึ่งในนั้นก็คือเอ่อมีวัตถุดิบนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นตัวกั้งเนี่ยเยอะที่สุดก็เลยเป็นลักษณะของกั้งนะครับ กั้งที่เราเห็นนะครับมันมีหลายสายพันธุ์มากๆนะครับ ก็ในบรรดากั้งที่สวยที่สุดเขาเรียกว่ากั้งเจ็ดสี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นแลนด์มาร์คของกั้งเจ็ดสีนะครับ เดี๋ยวเราก็เป็นจุดที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ สวยงามกับท้องทะเล และก็นึกถึงบรรยากาศของเออหมู่บ้านประมงของเอ่อตันหยงโปในจังหวัดสตูลครับ ก็เรียนเชิญชมวิวได้เลยนะครับ
Just for a minute. Just for a minute.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวที่สวยที่สุดในตันหยงโปนะคะ มีชื่อว่าจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกสองแผ่นดินค่ะ เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าทำไมถึงชื่อว่าจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกสองแผ่นดินค่ะ
ที่เรียกว่าจุดชมวิวสองแผ่นดินนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองไปด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็น เกาะใหญ่ๆนะครับฝั่งขวามือของเราเรียกว่าเกาะตะรุเตาของประเทศไทย ส่วนซ้ายมือจะเป็นเกาะลังกาวีของประเทศมาเลเซียและถ้าเรามาในช่วงของพระอาทิตย์ตกเนี่ยเวลามันตกลงมามันก็จะตกระหว่างกลาง นะครับก็เลยเป็นที่มาของ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกสองแผ่นดินก็คือตะรุเตาของประเทศไทยและก็ลังกาวีของประเทศมาเลเซียมันตกสองประเทศในระหว่างสองประเทศเป็นที่มาของพระอาทิตย์ตกสองแผ่นดินครับ
Hi, it's me again, I'm back. Hey, let's talk ASAP. Do you have the time? Let's talk.
และตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ถนนที่เป็นเนินนะคะ ซึ่งด้านหลังจะเห็นเป็นวิวทะเลสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ใครมาก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่าระวังรถด้วยนะ
A S A P, baby. Hurry up, don't be lazy. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe.
ค่ะนะคะสถานที่ต่อไปของเราก็คือ
คือที่ไหนคะ
คือสะพานสายรุ้งค่ะ
โอ้
เรามารู้เรียนรู้ความเป็นมาดีกว่าว่าทำไมถึงชื่อว่าสะพานสายรุ้งคะ
ที่เรียกว่าสะพานสายรุ้งเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ลงเรือไปชม สันหลังมังกรแล้วก็จุดที่ชมรุ้งได้สวยที่สุด ก็คืออยู่ที่สันหลังมังกร นะครับสะพานแห่งนี้นะครับก็เลยโดนทาสีออกมาให้มันมีความหลากสีให้มันมีความสวยงามเหมือนดั่งสีรุ้งแล้วก็ในฤดูบางฤดูเนี่ยเราจะเห็นรุ้งสวยมากๆสวยที่สุดในจังหวัดสตูลก็คืออยู่ที่สันหลังมังกรครับ
แล้วระยะทางจากสะพานไปถึงสันหลังมังกรนี่นานไหมคะ
ก็โดยประมาณสัก สามสิบนาที
A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe. A S A P, baby.
แล้วถ้ามาลงเรือตรงนี้เนี่ย เราสามารถไปที่ไหนได้บ้างคะ
อ๋อตรงนี้ก็ครับจะเป็นจุดลงเรือลงไปเที่ยวเกาะต่างๆเกาะเล็กๆนะครับเวลาน้ำขึ้นก็จะมีความลึกประมาณ สามถึงห้า เมตรแต่พอน้ำลดลงมันก็จะเป็นหาดเปลือกหอยที่เราสามารถเดินได้จากเกาะเล็กๆสองเกาะเนี่ยเชื่อมมายังเกาะนี้ นะครับระยะทางก็ประมาณสี่กิโลเมตรและเกาะเล็กๆด้านหลังตรงนี้ที่เราเห็นเขาเรียกว่าเกาะมดแดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาไปสปาทรายดำก็คือเอาทรายมาขัดผิว นะครับทรายเล็กๆที่มันเป็นสีดำและเวลาเอามาขัดผิวมันจะทำให้ผิวเราสะอาดและชุ่มชื่นนะครับมาที่นี่นอกจากจะได้ชมวิถี นะครับของหมู่บ้านประมงแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็น จุดตรงนี้สามารถลงเรือเที่ยวเกาะได้ด้วย
แล้วถ้าแบบเหมือนอยากจะลงเรือสามารถติดต่อใครได้บ้าง
ก็ถ้าเราอยากจะลงเรือสามารถติดต่อนะครับได้ในหลายๆจุดนะจุดหนึ่งก็คือที่ ศูนย์บริการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลตันหยงโปนะครับหรือไม่ก็ที่รีสอร์ทชุมชนนะครับในหลายๆที่ที่สามารถติดต่อได้นะครับหรือไม่ก็ชาวบ้านเราก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตของคนที่นี่กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับเดี๋ยวไปดูเลย
Just for a minute. Just for a minute. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe.
ค่ะและนี่นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็มาดูวิธีการทำกะปินะคะเพราะว่าการทำกะปิเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหมู่บ้านบากันเคยนะครับตรงนี้เรียกว่าบ้านกลาง
ค่ะ
นะครับก็ แถวนี้เนี่ยมันจะมีช่วงที่เขา ลงไป รุนกุ้งเนาะในสมัยก่อนนะครับแล้วก็พอได้กุ้งมาเขาเอากุ้งมาตากแดด นะครับเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องบด นะครับแล้วก็ออกมานะครับจะเป็นลักษณะที่เราเห็นนะครับก็คือเอามาตาก เมื่อเราตากแดดเสร็จเรียบร้อยเขาก็เข้าไปหมักอีกทีหนึ่งนะครับ พอหมักเสร็จปุ๊บนะโดยประมาณสัก สิบห้าวันนะครับเขาก็จะเอามาตากแดดอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าไปผสม นะครับส่วนต่างๆแล้วก็แพ็คกิ้งนะครับสำหรับเป็นกะปิก็คือมาจากกุ้ง นะครับกุ้งตัวเล็กๆนะครับภาษาใต้เรียกว่ากุ้งเคย
อืม
นะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็นิยมทำกะปิ นะครับเพื่อกินกันเองในหมู่บ้านในช่วงหลังถือว่าเป็น อาหารนะครับที่ปรุงอยู่ในหลายๆเมนูมันค่อนข้างจะได้รับการตอบรับนะครับเนื่องจากกะปิที่นี่ทำจากกุ้งแท้ๆและมันจะอร่อย นะครับเขาก็เลยทำมาเป็นเหมือนกับ โรงงาน ในชุมชนเล็กๆเพื่อส่งขายทางภาคใต้ครับนะครับ
ค่ะแล้วแล้วถ้าแบบเออมีคนสนใจอยากจะ ซื้อสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็มาที่นี่ท่านก็เข้ามาในหมู่บ้านบากันเคยเนี่ยก็จะมีจุดจำหน่าย นะครับอยู่ในหลายๆจุดนะก็มีของบางยูโซมีของกะปิกะตมแล้วก็หลายๆที่ นะครับแต่เจ้านี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
สำหรับใครที่มา ตันหยงโปนะคะก็แวะเข้ามาซื้อสินค้าโอท็อปของทางชุมชนได้นะคะก็คือกะปินั่นเองค่ะก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ยูสุการค้าหรือว่ากะปิกะตมก็เข้ามาเลือกสรรกันได้เลยนะคะ
ครับ
A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe.
A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe.
ครับการมาที่ตันหยงโปนะครับ นอกจากจะได้ไปเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวแบบชุมชนแล้วนะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปในมุมสวยๆต่างๆนะครับ ชมวิถีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดๆนะครับ แล้วก็ เอ่อกะปินะครับที่เป็นของฝากนะครับที่ขึ้นชื่อของที่นี่ลงเรือเที่ยวเกาะต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีที่พัก นะครับที่ให้มาพักที่นี่นะครับ เหมือนกับเราได้มาสัมผัสกลิ่นไอของวิถีชีวิตนะครับ แบบชาวบ้าน นะครับ วัฒนธรรมสองแผ่นดิน นะที่นี่ก็จะมามีทั้งพูดภาษาอ่ามาลายูที่เป็นแบบมาเลเซีย นะครับ แล้วก็พูดเป็นภาษาไทย นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งคนมาเลทั้งคนไทยเวลาอยากจะกลับสู่วิถีชีวิตความเป็นชนบทหรือชาวบ้านนะครับ ย้อนอดีตกลับไปเนื่องจากที่นี่บางที อ่าณปัจจุบันหลาย ๆ ที่มันเจริญไปแล้ว อยากจะสัมผัสวิถีแบบชุมชน นะครับ ก็แนะนำมาที่ตันหยงโปนะครับ ก็มีที่พัก นะครับ ให้ท่านได้เลือกก็คือตันหยงบุรีรีสอร์ทนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทชุมชน ไม่ว่าจะเป็นที่พักโซนหาดทรายยาวนะครับ แต่หนึ่งในนั้นนะครับก็คือตันหยงบุรีรีสอร์ท
ขอขอบคุณนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนที่ให้เอ่อความช่วยเหลือให้เอ่อมาเป็นไกด์ให้พวกเราได้เที่ยวในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับด้วยความยินดีและก็ขอให้ทุกคนได้มาเที่ยวตันหยงโปกันนะครับ บ๊ายบายครับ
Just for a minute. Just for a minute. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe. A S A P, baby. Hurry up, don't say maybe.